นี่ก็จะเป็น ร้านรวงต่างๆที่อาศัยของ คนเมือง ท่านะคะเมืองท่า เนเปิล หรือนาโปลีนะคะตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลค่ะ ติดที่ทะเลนะคะ อยู่ตกยังสูงเป็นโอ้ยน่ากลัวทำอะไรนะ You see they make what they do
Yes, darling.
Look at me Very high hill up high. นี่ผนังเก่านะคะ ผนังกำแพงเก่าของเมือง สูงมากค่ะทำด้วยหินเก่าๆนะคะ แล้วก็สร้างอะไรไว้ข้างบนโอ้โห ดู
The road's very old. You see, they made like stone.
Yeah, the road very yeah, only stone made by stone. สร้างบ้านคนอยู่บนสูงๆนั่นนะโอ้โห ดูกำแพงสิคะเนี่ย ยังกำแพงคุกเลย กำลังกำแพงคุกเลย
Very
มี park ให้คนนั่งเล่น ติดชายหาดนะคะ It's an old
The people.
wall you protect for the they turn round now.
ทะเลนี่ชมยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ สวัสดีค่ะ มีคนเยอะมากตามชายหาดวางของขาย เหมือนบ้านเราเลยเหมือนเมืองไทยเลยค่ะ คนเดินตามชายหาดมีของวาง ขายแปรกระดินนะคะ เต็มไปหมดเลย เป็นบรรยากาศที่เหมือนเมืองไทยเลย ขายตามริมถนนริมหาด นี่นะคะตามชายหาดของดูคนอาบแดดนะคะ นี่ กำลังเรือกำลังออกจาก เนเปิลนะคะหรือนาโป เนเปิลนะคะโอ้ยดูนกบินกันใหญ่เลย ตะวันกำลัง ตกดินนะคะสวยงามมากเลยตะวันกำลังตกดิน โอเคนะคะนี่เนเปิลเมืองเนเปิล หรือนาโปลีนะคะ กำลังออกจากที่นาโปลี ค่ะ เรือกำลังออกค่ะ ตะวันตกดินสวยมาก มีนกบินมาผ่านมาด้วย Oh, beautiful. Beautiful.
How could you even think about it?
Have the bird. Have the bird in there. โอเคนะคะ